มอตั้งมอตั้งมอมอต่อยไงโอ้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 ตระกูลเบอร์รี่ คิมเบอร์รี่ต้องกินเบอร์รี่ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ healthy มาสาย clean จริงๆเนี่ยเราต้องใช้ตะหลิวแบบที่เป็นยางอย่างเงี้ยเนี่ยแหละเอาไปให้หมด
จะไม่แบ่งลูกค้าคนอื่นเลยพรีเซนเตอร์เหมาหมดเลยอะ
ของเขาดีจริงๆฮัลโหล อันนี้นะคะก็เป็นชุดที่ทุกๆคนเลือกให้คิมใน อี พี ที่แล้วนะคะ ถูกใจคิมค่ะ ก็ตามสัญญาค่ะว่าเราจะมาช้อปปิ้ง
ปกติซื้อของเองปะคะ
พวกอาหารอะไรเงี้ยจะซื้อเอง แต่ว่าถ้าเป็นพวกของใช้อะไรเงี้ยไม่ค่อยซื้อหรอก ชอบซื้อแบบขนมปังโฮลวีตนมอัลมอนด์ผลไม้ผลไม้นี่ห้ามขาดเลย จะแบบรู้สึกว่าขาดไม่ได้เลย เราจะทำแบบนี้ เราจะต้องพลิกดูข้างหลังว่าแบบมีกี่แคล หนึ่งร้อยสี่สิบแคล เยอะเหมือนกันนะ ไข่ นี่ก็ได้นะ นี่เป็นแบบไข่ free range
เอาไปทำอะไรคะ
ไข่ต้มอะไรเงี้ย ไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ทั้งหมดเลยอ่ะ
ไข่ตุ๋นทำได้ปะ
ไข่ตุ๋นทำได้ เอ้ย ทำออมเล็ตได้ อ๋อ นี่ไงผลไม้ ผลไม้ ตั้งมอตั้งมอตั้งมอมอต่อยไงโอ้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 
อะไรนะ
ชื่อตารางไงมะละกอพาพายา เอาไปค่ะ แก้วมังกร เอาไปลูกเดียวพอเนาะหยิบไม่ทันกล้วย ชอบกินกล้วยหอม ชอบกินแอปเปิลแดง แต่แอปเปิลเขียวอ่ะ เอาไปปั่นอร่อย เบอร์รี่ ตระกูลเบอร์รี่ คิมเบอร์รี่ต้องกินเบอร์รี่ นี่นะคะบลูเบอร์รี่ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ ตอนนี้เขามีแค่นี้ก็เอาแค่นี้ เบอร์รี่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ เอนวี่ อันนี้เคยปลูกที่เยอรมันด้วย เอานี้แล้วกัน โอเค ดูผักกัน celery คิมเคยทำลง ไอ จี ด้วยนะ celery มันช่วยลดบวม คิมชอบกินมะเขือเทศ จริงๆกินมะเขือเทศได้หมดทุกอย่างเลย เพราะว่าชอบมาก ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบเป็นงานถ่ายผิวอย่างเงี้ย ก็ต้องเตรียมตัวที่จะกินมะเขือเทศเนี่ย สี่ห้าวันติดต่อกันเลย กินสดๆเลย แล้วก็หรือว่าจิ้มเกลือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อร่อย คนไทยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กินมะเขือเทศไม่ได้ เอาแครอทไปละกัน แครอทเอาไปปั่น เลมอน baby spinach rosemary เรือนเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง <laughs> take สองตากล้องเดินชน เจ็บไหม ตอนนี้เราจะไปเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆที่เราจะต้องไปซื้อ ไป ต่อคิวซื้อไก่กัน แต่ถ้าสมมติเป็นพวกน่องอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นไขมัน เอาสันในค่ะ สี่ชิ้นนะคะ
แล้วปกติเอาซื้อไปอะไรอย่างเงี้ยเราทำเองมาหรือไง
ทำเอง
เอ้ยบ้านะ
จริงๆ ชอบทำไอเนี้ย ไอซุกินี่ในเรือ ก็คือเป็นซุกินี่ใช่ไหม แล้วก็กวักกวักเนื้อออก แล้ว เออควัก
ควัก <laughs> กวักยังไงวะ
เอาไก่เนี่ยไปผัดกับซอสมะเขือเทศ แล้วก็เป็นแบบกึ่งกึ่งซาลซ่าซอสอะไรอย่างเงี้ย ใส่พวกผัก แล้วก็เอาไอ้เนื้อซุกินี่นั้นอะผัดรวมกับไก่ แล้วก็เอาทั้งหมดอะใส่เข้าไปในปกชิ้นซุกินี่มันก็จะเหมือนเรือ สวย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โชว์ด้วยโชว์ด้วย ต้องมัน
หอมมากเลยเพื่อนๆ เพื่อน ขายยังไงนะคะ
เนื้อไม้ละยี่สิบบาทครับผม มี original กับบาร์บีคิวเกาหลีครับไม้ละยี่สิบบาท
อ๋อไม้ละยี่สิบบาท เอาไว้ก่อนแล้วเนาะ วันหลัง ถามเฉยๆนี่มาเราเราสาย healthy อย่างสุดท้ายที่จะไปซื้อคืออะไร ให้บอกเลยไหม หมดแล้วที่บ้าน ยาสีฟันค่ะ ต้องซื้อกลับไปตุนเยอะๆ เพราะว่าหมดเร็ว <laughs> ทุกคนเดินจากคลิปเดินเร็วไปปะ ขอโทษแทนตากล้องนะจ๊ะ วันนั้นน่ะที่ถ่ายทำอาหารน่ะ จะบอกให้ว่าอย่าเลียนแบบนะคะ เพราะว่าผิดค่ะ ไม่ถูกหลักอนามัย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ healthy มาสาย clean จริงๆเนี่ย เราต้องใช้ตะหลิวแบบที่เป็นยางอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เป็นแบบพลาสติกอย่างนี้ก็ได้ นะคะจำไว้นะคะ เด็กๆ แล้วก็กระทะ กระทะก็ต้องเป็นแบบเออเชฟรอนอะเนื้อสัตว์ต่างๆ ต้องไม่ติดกระทะ อ่ะ เจอแล้วค่ะ มาค่ะ นี่อุ้ย เป็นไงคะพรีเซนเตอร์สวยมาก ถ้าอยู่ และนี่ก็คือสิ่งสุดท้ายที่คิมมาซื้อนะคะ ซึ่งเป็นซื้อยาสีฟัน YUU นะคะ ยาสีฟัน YUU เนี่ยนะคะ มีเพราะว่ายาสีฟัน YUU นะคะ มี Advanced Probiotic and Pine Needle นะคะ ดูแลช่องปากแบบบูรณาการครบจบในหลอดเดียวเลยค่ะ ดีต่อสุขภาพมาก ๆ แล้วก็ดีสำหรับช่องปากเลยนะคะ ยาสีฟันที่คิมอยากแนะนำมาให้คุณและคนที่คุณรักใช้นะคะ
ทีมทีมมีคนจะซื้อยูหนึ่งหลอด
ค่ะ
เอามาได้เลย
อุ๊ยได้เลยพี่ ขายตรง <laughs> ขอบคุณนะคะ ของเขาดีจริงๆ เห็นไหม นี่ไม่ได้จ้างอะไรนะเนี่ย <laughs> นี่คือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ คิมใช้แล้วคือรู้สึก happy มาก เพราะว่าช่องปากเนี่ยสะอาดแล้วก็ดีต่อสุขภาพเราด้วย ยิ่งเราเป็นคนที่ดูแลสุขภาพมาตลอด เรายิ่งรู้สึกแบบ happy มากๆค่ะ ซื้อหลอดใหญ่แล้วเนี่ย เราก็ซื้อหลอดเล็กด้วย เพื่อเอาไว้พกพา ซึ่งพกพาสะดวกมากๆ เวลาทานข้าวเสร็จก็แปรงเลยทันที เนี่ยแหละเอาไปให้หมด
จะไม่แบ่งลูกค้าคนอื่นเลยพรีเซนเตอร์เหมาหมดเลยอะ
เอ้า แต่เขา restock ไงต้อง restock นะ ต้องบอกเขา แล้วไปคิดตังค์กัน ไป และนี่ค่ะ ซื้อครบแล้วนะคะ ทั้งผลไม้ทั้งผัก แล้วก็ทุกๆอย่างที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือยาสีฟัน YUU นั่นเองค่ะ ขาดไม่ได้จริงๆ ไปค่ะ ไปคิดตังค่ะ แล้วมาเจอกันใน อี พี หน้านะคะ